เมื่อเราทำการ shell เสร็จแล้วนะครับ ในบทนี้เราจะมาเริ่มทำในส่วนของ Rib นะครับ Rib คือการเพิ่มความแข็งแรงให้กับชิ้นงานนะครับ ในส่วนนี้นะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรง ให้กับโมเดลของเราในส่วนนี้นะโมเดลนี้นะครับ โอเคครับ ทีนี้นะครับเราจะมาสร้าง Rib นะครับ ที่ให้ความแข็งแรงกับชิ้นงานของเรานะครับ ให้เราเลือกนะครับสร้าง plane ก่อนนะครับ เพื่อที่จะ reference ในการสร้างเส้นสเก็ตนะครับ ให้เลือกในส่วนของ reference geometry นะครับ เลือกคำสั่งของ plane นะครับ เมื่อคำสั่ง plane active ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เลือกที่ขอบนี้นะครับ ขอบของชิ้นงานนะครับ นะฮะ โปรแกรมเขาก็จะ select นะครับ ในส่วนนี้ อยู่ที่ด้านบนนะครับ ให้เราเลือกในส่วนของ flip นะครับ เพื่อที่จะ offset plane ลงมาด้านล่างในส่วนของโมเดลนะครับ หลังจากนั้นเมื่อ plane เนี่ย offset ลงมาด้านล่างแล้วนะครับ ให้เราเลือกติ๊กคำสั่งโอเคนะครับ เลือก sketch ที่ plane นะครับ ให้เราสร้างนะครับ เส้นตรงขึ้นมาสองเส้นนะครับ ในส่วนนี้นะครับ สร้างเส้นตรงนะครับ เมื่อเราได้เส้นตรงสองเส้นแล้วนะครับ ให้เราทำการกำหนดขนาดนะครับ ให้เลือกในส่วนของ Smart Dimension นะครับ เลือกที่ขอบของชิ้นงานนี้นะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของเส้นตรงนะครับ ให้เรากำหนดขนาดไปที่ ห้ามิลลิเมตรนะครับ นะฮะ เมื่อเราได้เส้นแรกแล้วนะครับ เป็น fully defined เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากำหนดเส้นที่สองเหมือนเดิมครับ จากขอบชิ้นงานมาถึงเส้นสเก็ตของเรานะครับ ที่ ห้ามิลลิเมตรเหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้ เห็นไหมครับ ตอนนี้เส้นของผมเนี่ยเป็น fully defined แล้วนะครับ ในส่วนนี้ หลังจากนั้นแล้วนะครับ ให้ไปเลือกในส่วนของคำสั่ง Rib นะครับ ให้เลื่อนเมาส์มาคลิกที่ Feature นะครับ แล้วก็มาคลิกในส่วนของคำสั่ง Rib นะครับ ในส่วนนี้ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนนี้นะครับ Rib นะครับ เขาก็จะแบ่งเป็นด้วยกัน สองสาม type ด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ offset ออกจาก เส้นตรงเนี่ยทั้งสองข้างนะครับ ที่เท่าๆกัน แล้วก็ offset ด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ ในที่นี้นะครับเป็นการ offset ออกจากเส้นตรงทั้งสองข้างเท่ากันนะครับ ให้เราเลือกกำหนดขนาดครับที่ในส่วนตรงนี้นะครับ ที่ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเลือกนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ให้เราเลือก Draft ครับ เพราะว่าเราจะไปทำในส่วนของโมนนั่นเองนะครับ ในส่วนนี้ ให้เราเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ดีกรีให้เป็นที่ สาม องศานะครับ เมื่อเป็นที่ สาม องศาแล้วนะครับ ให้เรากดคำสั่ง preview ดูครับ เพื่อเช็คดูนะครับ กดที่รูปดวงตานะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะ preview ออกมาให้เราเห็นนะครับ ตามภาพ โอเค เมื่อเราได้ตามภาพแล้วนะครับ ให้เรากดคำสั่งติ๊กถูกนะครับ กดโอเคยืนยัน เราก็ได้ Rib เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนนี้ เช่นกันครับ เราได้ Rib สองอันนี้แล้วใช่ไหมครับ ให้เราเลือกสร้าง Rib ในส่วนของด้านนี้บ้างนะครับ ในส่วนนี้ โอเค ผมบอกว่าผม hide ในส่วนของ plane นี้ออกไปก่อนนะครับ คลิกที่ plane แล้วก็คลิกที่รูปดวงตา hide นะครับ ในส่วนนี้ ต่อมาครับ สร้าง Rib เส้นตรง สอง เส้นนี้นะครับ ระหว่าง ระหว่างรูเจาะรูนี้นะครับ ให้เราเลือกที่ Right Plane นะครับ เลือกคำสั่ง Sketch นะครับ หลังจากนั้นให้เราคลิกนะครับที่คีย์บอร์ดนะครับ ให้เรากด Shift ค้างไว้นะครับ แล้วกดลูกศรนะครับ ขึ้นหรือลงก็ได้นะครับ สอง ครั้ง ก็คือการหมุนวิวทีละ เก้าสิบ นะครับ ในส่วนนี้ ให้เราปรับโหมดนะครับ Display Style ให้เป็นในส่วนของ Wireframe นะครับ เพื่อที่ได้เห็นเส้นมาก ให้เห็นเส้นภายในนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะทำการ offset นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็คือ reference ที่ตัวนี้นะครับ ให้เราเลือกในส่วนของนะครับ convert entity นะครับ แล้วกดที่เส้นนี้นะครับ หลังจากนั้นกดติ๊กถูกนะครับ กดคลิกขวานะครับ ยืนยันนะครับ เมื่อเราได้เส้น convert ออกมาแล้วนะครับ ให้เราลากเส้นมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเมื่อเราได้เส้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ผมเปลี่ยนโหมด Display Style นะครับ ให้กลับมาเป็นในส่วนของ Shade with Edge นะครับ เพื่อที่จะได้มองเห็นชัดมากขึ้นนะครับ ให้เราเลือกฟีเจอร์เหมือนเดิมครับ เลือกคำสั่ง Rib นะครับ แล้วก็เลือก Draft นะครับกำหนดองศาไปนะครับที่ สาม องศาเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนนี้อ่ะกด Preview นะครับ หนึ่ง ครั้งนะครับ เพื่อเช็คว่าเราจะทำ Rib เนี่ยถูกต้องไหมนะครับ ในส่วนนี้ โอเค เมื่อเราถูกต้องแบบนี้แล้วนะครับ ให้เรายืนยันนะครับ กดโอเคนะครับ เราก็ได้ได้ Rib ออกมาแล้วนะครับ ในส่วนนี้ เช่นเกเช่นเดิมครับ ผมจะสร้าง Rib ในส่วนนี้เหมือนเดิม ก็เข้าที่เดิมเลยครับ Right Plane นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะขึ้น Pop up ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นคลิก Sketch นะครับ แล้วกด Shift ที่คีย์บอร์ดค้างไว้นะครับ แล้วก็กด Arrow ที่คีย์บอร์ดนะครับ ก็คือลูกศรขึ้นลงนั่นเอง ในที่นี้ผมกด Shift ค้างไว้แล้วกด Arrow ลูกศรชี้ขึ้นนะครับ สองครั้งนะครับ เป็นการหมุนวิวทีละ เก้าสิบ เปลี่ยน Display Style เป็น Wireframe นะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของ Convert Entity นะครับ เลือกที่เส้นนี้นะครับ แล้วจะกดคลิกขวาที่เมาส์เลยก็ได้นะครับ หรือจะกดติ๊กติ๊กถูกที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค นะครับ แล้วก็จะได้ในส่วนของ Convert Entity ออกมาแล้วนะครับ ในส่วนของเส้น Sketch เส้นนี้นะครับ ให้ทำการลากนะครับ เส้นตรงออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ เปลี่ยนโหมดเหมือนเดิมครับ เปลี่ยน Display Style นะครับ เป็นในส่วนของฝั่ง Shade with Edge นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ให้เราเลือกในส่วนของ Feature แล้วเลือกในส่วนของคำสั่ง Rib เช่นเดิมครับ ติ๊ก Draft นะครับกำหนดองศานะครับที่สามดีกรีนะครับ Preview ดูหนึ่งครั้งก็ได้นะครับ เพื่อเช็คความชัวร์นะครับ Rib เนี่ยเขามีข้อจำกัดอยู่อยู่นิดนึงนะครับ ไม่จำเป็นต้องสร้างเส้นนะครับ ให้ติดกับผนังนะครับ เขาจะทำการสร้าง extrude ถึงผนังเองนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เมื่อเราได้ถูกต้องแล้วนะครับอ๋อข้อควรสังเกตอีกข้อหนึ่งครับ ให้เราติ๊กในส่วนของ draft นะครับ ในส่วนนี้ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ติ๊กตรงนี้ครับ เขาก็จะไม่เป็นลักษณะของผิวเอียงระนาบลงไปนะครับ เขาจะเป็นผิวตรงๆลงไป ให้เราติ๊ก draft ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วหลังจากนั้นกดติ๊กถูกครับ เราก็ได้ในส่วนของคำสั่ง Rib แล้วนะครับ Rib เพิ่มความแข็งแรงให้กับชิ้นงานในส่วนนี้ของเรานะครับ เรามาเช็คกันนะครับว่าเป็นในส่วนของ Rib เพื่อที่จะไปทำในส่วนของโมนต่อไปไหมนะครับ ก็กดซูมเข้ามานะครับ คลิกที่ผิวนี้นะครับ เห็นไหมฮะเขาก็จะเป็นผิวเอียงลงไปนะครับ เช่นกันครับ ผิวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะไปทำ call out ได้นะครับ ในส่วนของโมนต่อไปนะครับ เมื่อที่จะดึงแม่พิมพ์ออกได้ง่ายนะครับ ในส่วนนี้ โอเคครับ ในส่วนของคำสั่ง Rib นะครับ